เรื่องของสันติภาพทั่วโลกก็อยากจะให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นสงครามในยูเครนค่ะที่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะทั่วโลกก็จับตาบทบาทของจีนในการที่จะมาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะให้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยอย่างน้อยที่สุดให้มีข้อตกลงในการหยุดยิงกันได้ก่อนแม้ว่าณตอนนี้ยังคงไม่เป็นผลแต่ว่าล่าสุดค่ะมีรายงานข่าวจากทางการจีนจากสำนักข่าวโทรทัศน์ ซี ซี ที วี นะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ต่อสายโทรศัพท์โทรคุยกับประธานาธิบดีของยูเครนเพื่อที่จะเจรจาเรื่องนี้ค่ะรายงานข่าวของ ซี ซี ที วี ของจีนมีการรายงานว่าเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้โทรศัพท์พูดคุยกับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแล้วนี่เป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ
นับตั้งแต่รัสเซียเนี่ยยกทัพไปรุกรานทำให้เกิดสงครามในยูเครนเมื่อปีก่อนคือคุยกันเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมวัตถุประสงค์เขาก็บอกเลยบอกว่าต้องการที่จะหาทางในการที่จะยุติความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ได้จะเป็นวิธีทางการเมืองหรือจะเป็นวิธีทางการทูตอะไรก็ได้ให้มันมีทางออกตามรายงานค่ะบอกอย่างนี้ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยบอกกับเซเลนสกี้ว่าการพูดคุยและเจรจาเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้สงครามนั้นยุติในประเด็นเรื่องของวิกฤตของยูเครนจีนยืนอยู่ข้างสันติภาพมาโดยตลอดและจุดยืนหลักของจีนก็คือส่งเสริมการพูดคุยอย่างสันตินี่คือรายงานข่าวนะคะบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดแบบนี้
ครับ
และนอกจากนี้จีนจะส่งผู้แทนพิเศษไปที่ยูเครนด้วยเพื่อที่จะไปเจรจาแล้วก็พูดคุยหาทางออกกันโดยกระทรวงการต่างประเทศยืนยันงานแถลงข่าวในเวลาต่อมาว่าจีนจะส่งผู้แทนพิเศษของรัฐบาลเป็นฝ่ายกิจการยูเรเซียเนี่ยไปเยือนยูเครนและประเทศต่างๆเพื่อจัดการพูดคุยแบบเชิงลึกกับทุกฝ่ายเพื่อหาทางยุติวิกฤตยูเครนด้วยวิธีทางการเมือง
แต่ทีนี้นักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับเขาก็ยังไม่เชื่อใจทางฝั่งจีนนะครับทางตัวสีจิ้นผิงว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาสงครามในยูเครนได้จริงหรือเปล่าเพราะจากแถลงการของฝั่งจีนนะครับไม่มีการเรียกร้องให้รัสเซียต้องถอนการยึดครองพื้นที่ในยูเครนหรือไม่มีการตราหน้ารัสเซียนะครับว่าเป็นผู้เริ่มสงครามครั้งนี้เป็นคนแรกแล้วทางจีนเนี่ยเวลาพูดถึงสงครามยูเครนเขาจะไม่ใช่คำว่าสงครามนะครับเขาจะบอกแค่ว่าเป็นแค่วิกฤตปัญหาก็เลยทำให้ต่างประเทศเนี่ยยังสงสัยว่าจีนมองเรื่องนี้เป็นแค่ปัญหาเล็กๆหรือเปล่าแล้วก็มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหามากแค่ไหน
ค่ะ อืม อืม ก็อาจจะต้องอยู่กึ่งกลางหรือเปล่าเพราะว่าทางปูตินก็บอกว่านี่ไม่ใช่สงครามเป็นปฏิบัติการทางการทหารเหมือนกัน
ครับซึ่งนักวิเคราะห์นะครับเขาก็มองว่าตราบใดที่ทางจีนนะครับยังไม่เรียกร้องให้รัสเซียต้องถอนทหารออกไปจากยูเครนเนี่ยซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญในการยุติสงครามก็การยุติสงครามน่าจะเป็นเรื่องยากอยู่
อืมนะคะนี่ก็เป็นนักวิเคราะห์จากฝั่งสหรัฐนะคะไปทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ประโยคแรกนะก็ชื่นชมทางจีนที่มีความพร้อมที่จะจัดการเจรจา แต่ประโยคที่สองบอกว่ายูเครนไม่น่าจะยอมร่วมมือด้วยนะคะขณะที่โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวนะคะก็มองว่าการพูดคุยเจรจาระหว่างผู้นำจีนกับยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกในการที่สีจิ้นผิงเนี่ยต้องรับฟังทัศนคติของยูเครนบ้างไม่ใช่คุยกับที่ทางรัสเซียอย่างเดียวในประเด็นเรื่องนี้นะคะ
ครับ
มีการคาดหมายหลายสัปดาห์แล้วค่ะว่าผู้นำจีนกับยูเครนน่าจะมีการโทรศัพท์คุยกันหลังจากที่จีนเนี่ยเสนอทางออกมาถึง สิบสอง ข้อในการที่จะยุติการสู้รบแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังห่างไกลกับคำว่าสันติภาพเอาแค่ว่าให้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะหรือว่าคุยกันดีๆก่อนเนี่ยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นสักทีรัสเซียเนี่ยต้องการให้ยูเครนยอมรับการที่รัสเซียผนวกคาบสมุทรไครเมียแล้วก็อีกหลายพื้นที่ของยูเครนเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนี่คือความต้องการของรัสเซียนะคะผู้ชมทั้งที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกก็มองว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายส่วนทางยูเครนต้องการอะไรก็ปฏิเสธการเจรจากับรัสเซียเลยจนกว่ารัสเซียเนี่ยจะยอมถอนกำลังในพื้นที่ออกทั้งหมดทีนี้ด้วยความที่ว่าความต้องการของทางรัสเซียกับยูเครนเนี่ยดูเหมือนว่าเหมือนเป็นเส้นขนาน
ครับ
ที่จะบรรจบกันได้ยากเพราะฉะนั้นบทบาทของจีนเนี่ยจะทำอย่างไรให้ทั้งสองฝั่งถอยคนละก้าวแล้วมาจบที่โต๊ะเจรจาให้ได้นะคะ
ครับ ซึ่งการที่สีจิ้นผิงคุยกับผู้นำของยูเครนก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่อาจจะทำให้การเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นได้จริงก็ได้
อืม ค่ะ